สวัสดีครับ ผมนิกจาก Eng Club Thailand พบกันทุกอาทิตย์นะครับ วันเสาร์หรืออาทิตย์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอสอนภาษาอังกฤษให้ฟรีทาง YouTube Channel ถ้าใครอยากติดตามก็ subscribe ได้เลยครับ โดยในอาทิตย์นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเออคำถามที่หลายๆคนอาจจะเคยสงสัยมาก่อนว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้ และพร้อมทั้งพูดถึงเครื่องมือ แนะนำเครื่องมือที่จะทำให้เราฝึกภาษาอังกฤษหรือเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไงครับ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเก่งภาษาอังกฤษได้เนี่ย จริงๆแล้วคำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบได้ยากมากครับ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัย อย่างที่หนึ่งก็คือนิยามของคำว่าเก่งเนี่ยของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันบางคนบอกเก่งต้องเก่งเวอร์เลยใช่ไหมบางคนเก่งก็คือแบบต้องเขียนได้ดีต้อง grammar เป๊ะ บางคนเก่งก็คือสามารถสนทนาได้ คือมันมันหลายปัจจัยนะฮะ อย่างที่สอง อาจจะคือพื้นฐานของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน บางคนเก่งมาอยู่แล้ว ต้องการที่จะเก่งขึ้นไปอีกมันอาจจะไม่ยากมากแบบเทียบกับอีกคนหนึ่งที่เริ่มจากศูนย์เลยใช่ไหมฮะ ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนเลย หรือว่าน้อยมากๆเนี่ย คือมันก็ต้องใช้เวลาไม่เท่ากันอยู่แล้ว อย่างที่สามคือเอ่อการฝึกใช่ไหมบางคนฝึกเยอะ บางคนฝึกน้อยเนี่ยมันจะไปเทียบกันได้ยังไง สมมุติมิสเตอร์ A ฝึกมันทุกวันเลยกับมิสเตอร์ B แบบเอ้ยไม่ฝึกเลย คิดว่าแบบเดี๋ยวก็เก่งภาษาอังกฤษได้เองใช่ไหมเรียนไป ลงคอร์สเรียนอยู่เรียนอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ไม่ได้ฝึกไม่ได้ทวนอะไรเลยเดี๋ยวก็เก่งภาษาอังกฤษได้ คือมันจะเท่ากันได้ยังไงใช่ไหมฮะ และอย่างที่สี่ก็คือบางทีความสามารถของแต่ละคนมันอาจจะมีความเหลื่อมกันนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลา เวลาในการที่จะใช้เนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมคือแต่ละคนมันอาจจะมีความถนัดไม่เหมือนกันอ่ะ เช่น บางคนอาจจะเก่งกีฬา บางคนเก่งเลข บางคนเก่งร้องเพลงเนี่ยภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน ก็คือบางคนอาจจะใช้เวลาในการที่จะฝึกน้อยกว่าคนอื่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถที่จะ ทำให้ระยะเวลาในการฝึกไม่เท่ากันได้ของแต่ละคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าการที่จะตอบคำถามว่าต้องใช้เวลาแค่ไหนในการที่จะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยมันตอบยาก แต่นั่นไม่ใช่ว่าเรา ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับตรงนั้นได้เลยนะครับ เราทำได้เยอะ เช่นถ้าเราฝึกเยอะๆเนี่ยเราก็จะเก่งได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และเป็นสิ่งที่ทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้เร็วที่สุดนะครับ ก็คือต้องฝึกบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราอยากฟังเก่งต้องทำไงครับ ฟังบ่อยๆ พูดเก่งต้องทำไงครับ พูดบ่อยๆ อยากอ่านเก่งอ่านบ่อยๆ อยากเขียนเก่งเขียนบ่อยๆ ถ้าเกิดเรามีกฎระเบียบให้ตัวเองตรงนี้ เราก็จะสามารถที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว และวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยให้การฝึกเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยหยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งนะ เพื่อนๆหยิบมาพร้อมหรือยังหยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่ง แล้วเขียนที่หัวกระดาษว่า อยากที่จะเก่งภาษาอังกฤษนะเขียนด้วยแบบความอินอะว่าแบบเราอยากที่จะเก่งภาษาอังกฤษมาก เสร็จแล้ว เขียนหัวข้อที่หนึ่งว่า why why ตรงนี้คือ ทำไมนะ why แปลว่าทำไมทำไมเราถึงจะอยากเก่งภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วเราเขียนเหตุผลไปเลยเราอยากเก่งภาษาอังกฤษเพราะเราอยากที่จะทำงานได้ดีเราอยากที่จะขึ้นเงินเดือนเราอยากที่จะได้งานเราอยากที่จะ ไปเที่ยวสนุกมากขึ้นเราอยากที่จะดูหนังฟังเพลงสนุกมากขึ้นหรือว่าเราอยากจะมีแฟนต่างชาติอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอยากเก่งภาษาอังกฤษ นะครับจะทำให้เราเข้าใจและรู้ว่าอะไรที่มันเป็น drive เป็น motivate ช่วย motivate เราให้เราอยากฝึกภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วหัวข้อที่สองนะครับคือ how เขียนว่า เราจะทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้นได้เช่น เราต้องฝึก grammar เช่นเราต้องฝึกการฟังเราต้องฝึกดูหนังเราต้องฝึกการเอ่อหรือดูคลิปสอนออนไลน์หรือว่าเราต้องฝึกเขียนทุกวันอะไรเงี้ยคือ how เราจะทำยังไงถึงจะเก่งภาษาอังกฤษ ได้นะครับ เสร็จแล้วหัวข้อที่สามคือ when when ตรงนี้คือ เราจะทำเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อไหร่และบ่อยแค่ไหนฝึกบ่อยแค่ไหนนะครับเขียนไปเลยเราจะฝึกเขียนทุกวันเราจะฝึกพูดทุกวันเราจะดูหนังฟังเพลงทุกวันเราจะหรือว่าอาทิตย์ละครั้งเรา เราตั้งเป้าเราอะไรเงี้ยคือ เขียนไปเลยอย่างละเอียดว่าเรา เรามี แพลนจะฝึกอย่างไรบ้างนะครับ แค่สามข้อนี้เอง เราจะ เราจะทำให้เรามีกฎระเบียบในการที่จะฝึกมากขึ้นพอเขียนเสร็จปุ๊บแปะไว้ที่โต๊ะทำงานแปะไว้ที่หน้าคอมหรือแปะไว้หน้าห้องนอนเนี่ยแล้วเรามาดูว่าเราทำได้ตามที่ตั้งใจแล้วหรือเปล่า นะครับถ้าเกิดไม่ได้เราก็มาที่จะวิเคราะห์ตัวเองมาพัฒนาตัวเองแต่อย่างน้อยการที่เรารู้ตัวเองมากขึ้นและมีเป้าหมายให้กับตัวเองเนี่ยมันช่วยให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้จริงๆครับลองทำดูแล้วมาแชร์ดูว่าได้ผลหรือเปล่านะครับแม้ว่ามันจะตอบยากว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยแต่เราสามารถที่จะย่นระยะเวลาตรงนี้ได้ในโดยการฝึกอย่างสม่ำเสมอและสร้างระเบียบวินัยให้ตัวเองครับ ผมหวังว่าเทคนิคที่ที่แชร์ไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนถ้าเกิดใครได้ลองแล้วก็มาแชร์กันได้นะครับแล้วมาพูดคุยกัน ก็ถ้าเกิดว่าอยากติดตามวิดีโอที่จะสอนภาษาอังกฤษให้ฟรีออนไลน์แบบนี้ก็ subscribe ที่ช่อง Eng Club Thailand ได้อัปเดตทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมไลค์หน้าเพจหลักของเราก็คือ Eng Club Thailand จะอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลการพัฒนาภาษาอังกฤษให้ทุกวัน แล้วก็มีกิจกรรม Quiz Daily Quiz นะครับ มามาถามตอบแล้วก็เฉลยให้ทุกวันครับ และสุดท้ายก็คือตอนนี้เรากำลังจะเปิดคอร์ส Presentation in English ถ้าเกิดใครสนใจอยากที่จะ present ภาษาอังกฤษได้ present งานภาษาอังกฤษได้เนี่ย ก็สามารถติดตามได้ทางหน้า Facebook และทางได้ทาง YouTube นี้ได้นะครับ เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ